อันนี้กี่บาท ไปกระเป๋าไม่ใช่ของหลุยส์วิตตองนะเดี๋ยวต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องประมูลกันมีคนที่ซื้อในราคาเท่าไหร่
แล้วใครจะมองเห็นว่าอ่ะหนึ่งล้านสองแสนแล้วกัน
สองล้านห้า
ราคาสองล้านสอง
เย้
อ่ะโอ้โหนาฬิการิชาร์ดมิลเรือนที่ท่านใส่เท่าไหร่ครับ
โอ้โห เรือนนี้มันยืมเข้ามา
ราคาราคา สี่ล้านห้า
นี่ไม่ได้ดูข่าวเลยใช่ไหมยี่สิบสองล้าน
เฉลยนะครับ สามจุดหก ล้าน ไปเป็นโต๊ะ
โต๊ะปิงปอง
โต๊ะอาหาร
อาหารขนาดสี่ที่นั่งของโฮมโปรกระจกนิรภัย
สี่แสนห้าหมื่น
นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
กินข้าวต้องปลอดภัย
ห้าพันบาท
ราคา แปดพันเก้าร้อย บาท ไป
โหยเรื่องนี้
เป็นฝารองนั่งอัตโนมัติของ
ทัน
American Standard รุ่นเริ่มต้น เท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบบาท
สองหมื่นห้า
มึงเคยซื้อของกันไหมเนี่ย
ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ไปเล่น Magic the Gathering ไหมครับ ใครเคยเล่นยูกิตัวนี้ก็ดังมารุ่นเดียวกัน เป็นการ์ดหายากรุ่นเริ่มต้น
ห้าหมื่นบาท
สองแสน
คำตอบที่ถูกต้องคือ สิบห้า